เราเคยบาดหมางกันมาก่อนไหม
ลูกเราโดนไหม
โดน
กินโหดๆ
เดียวสองข้าง2 วันแรกที่ลูกเนี่ยถึงได้ความช่วยเหลือ ลูกนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นน่ะ ลูกทำ
อะไร
ดูลูกสิ
อากาศมันร้อน เราต้องกินแบบนี้
เรื่องที่ว่า กันแล้วก็เขาผลเขาไม่ชอบหนู
กินเกิน
ใช่
โอ้
เป็นลูกของ
อะไรของเขาวะเนี่ย
ชีวิตกับหนูมาช่วยเหลือกันทำ
กินโคตรโหดอะ
อะไรช่วยเหลือกัน
โอ้โห มันร้อนจัดอะ
เขาไปมีเมียของเขา
คนดูต้องเยอะแน่
สดชื่นเหรอ
จะไปว่าผัวเราก็ไม่ได้จะไปว่าแฟนเรา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นก่อนนะผมขอเคลียร์คำถามนี้ก่อน
เป็นไง
เนี่ย
เป็นไง เย็นไหม
เป็นคน
มันเย็นครับ
เป็นแฟนใช่ไหมเป็นแฟนใช่ไม่ใช่
ไม่ได้หรอก
กินแต่สีแดงห้ามกินสีเขียว
โอ้โห
แล้วเขามาช่วยทำมาหากินยังไง
โคตรโหดเลยกิน
ตอนแรกอะช่วยกันเขารู้จักกันไง
อืม
ก็แบ่งกันช่วยกัน
ใช้คางเหรอ
ใจครับผม
โอ้โห
ความร่วมมือมากเลยนะ
หนูเคยบอกเขาแล้วว่าไปคุยกับลูกนะไปตกลงกับลูกนะอย่าให้มามีปัญหาถึงฉัน
เว้ยว่ะเออ
เป็นลูกของแฟนเรา
โอ้โหโอ้เช็ดพื้นไหม
เออกิ๊กใช่ไหมกิ๊ก
เช็ดพื้นไปเช็ดปากต่อ
กิ๊กได้ไหมเออเพราะมีเมียมีลูกลูกคือฝน
อ่า
ฝนที่ไม่ชอบเรา
เป็นไง
กิ๊กกับเขา
สดชื่นยัง
กิ๊กกับพ่อเขา
สดชื่นไหม
แม่ของฝน
ทำตามได้เลยครับ
ทำตามเลยนะ
มีเมียเยอะ
แล้วจะสดขึ้น
ใครจะทำตามใหม่ไม่ได้แบบนี้อ่ะโหดเกินอ่ะ โอ้โห
คือผู้ชาย
อร่อยไหม
ฝั่งเมียของผู้ชายคนนี้ก็ตายไปแล้วแม่ของฝน
โอ้โห อร่อยเต็มเต็ม
น้องเล็กสัน